สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาหาเห็ดครับนี่บรรยากาศอยู่ ป่าซ่าครับหาเห็ดอยู่ป่าซ่า เบิ่งครับที่ได้บ่ได้ครับ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ
เนี่ย
นี่บ่
มันแม่นบ่แม่ เจ้าว่าแม่นนี่บ่
อืมก็แม่นแต่เลยหลวงพี่อยู่หลวงนายอยู่แต่ละ
นี่แม่
เห็ดอีหยังเนี่ย
แม่น
นี่บ่
มันนี่ติเด้อเนี่ย
โอ้
เพียเพียวันนี้น่าว่า
ไปลงตา
นี่ต้อง
อันนั้นก็แม่น
คนนั่งเก็บบ่ติ
นี่ครับ
โอ้เนี่ยเพียพี่พี่ตั้ม
โอ้นี่ไหม
เฮ้ย
กูหลักขาวเตรียมอยู่ใต้ต้นไม้
เพีย
ขาวอักลากเลย
เห็ดอันนี้ยังก่อเห็ดปวก
ใส่ครับ โอ้อยู่ก่อนนั่นไหมโอ้ก่อนดีเป็นคุ้มเลย
มันดอกน้อยครับพุ่นเนาะ
ก่อนที่ได้เดี๋ยวเก็บเอา พี่พี่พี่ท่านเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย โอ้นี่ครับขึ้นเป็นกุ้มเป็นกุ้มเลยครับเห็ด
คันคู่ทั้งนั้นน่ะเขากระลากก็เลยลง
ดูผมก็มีครับ อีกจุ่มหนึ่ง จุ่มเป็นจุ่มเลยเห็ดนะ พี่ครับ
ให้กันทำให้กันทำ
เพียอีกอ่ะหลายหลาย
โอ้หลายหลายครับหลายครับ
เพีย
ดอกน้อยครับพุ่นเนาะ
ใต้ผาแสลมมันแห้งหลายครับโอ้มันเกิดเป็นจุดเป็นจุดครับ
ใต้ผายังหลายพุ่นอ่ะ
เอาไปนี่หมอง
เอาไปแกงครับ
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บทั้งหลายจ้ะ
ย่างเก็บเอาเลยครับ นี่ดอกนี่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย
ดอกน้อยเนาะ
ถ้าเป็นดอกยังไงไปเดี๋ยวเต็มกระตาเลยเนาะ
แม่น มันดอกน้อย
เก็บไปไม่ยี่หมองนั่นนะ บอกว่าไม่เก็บบด
แก่แล้วแม่แม่
อุ้มนี่แห้งไหล ใต้ผาสแลมเนี่ยอยู่ข้างลอกเกวียน เก็บเอาย้ายเก็บเอา
เก็บไปให้
<laughs> การเฮ็ดบ่ เก็บไปให้แล้วด้าพร้อมบ่นี่โอ้
เอาไปมีหมองนั่ง
เรากินบ่แม่
อุ้มนี่ มันมีหน่อยเท่านี้
บ่หน่อยแล้วนะ
เออ เก็บเอาครับ
บ่โถดอกมันเขาก็นั่น
ไปล่างเขา หลายครั้งอีดีวะเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
มันเห็ดปวกไก่หน่อยหรือแม่
เห็ดปวกวะ
มันเห็ดปวกไก่หน่อยหรือเด้อเนี่ย
จักเห็ดเอียงว่าแต่เห็ดเจ็บอย่างเดียว
ไก่น้อย
เป็นเห็ดปวกครับ ผมก็บ่ฮู้ซื้อเห็ดเด้อว่าจะเห็ด โอ้เห็ดปวกคักๆครับพี่น้องว่ามันเป็นเห็ด
อยู่ใต้สังกะสีบ่มีแต่เพี้ย
บานคำบ่แม่น นี่ครับหลายอีหลีครับเห็ดปวก
แม่เห็นหลายเด้อตั้ม
หมู่นี้หลายอีหลีเนาะ สิอ่อน นี่ครับมันมีปวกอยู่นี่นะครับ
เป็นปวกมันเป็นเป็นคุ้มแล้ว
ได้หลายเติบอยู่ดิ
เขาว่าคนไปกินเขาว่ามันกินแซ่บแต่ว่ามันกินยาก
เก็บยากนะบ่ซ้ำนำเป็นล่างยากอีกด้วยนะโอ้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
เพี้ยอยู่พี่แห่งหลายเพี้ย
เฮ้ยอู้พี่แม่อุ้มนี่ไหม
อีกอ่ะ
เออผู้เหลือทั้งไตเออร่ม
พี่ตาเดียวเพื่อ
หลายครับ เก็บเอาเก็บถ้าแม่นดอกนี้ไงคือได้หลายครับ อันนี้ขนาดดอกน้อยเลยเนี่ย นี่ครับ เก็บเอาเก็บเอาเลย หยุมรถเอาไปล่างเอา
ไปล่างเอาไปเรียกเอา
ไปเลือกล่างค่อยตัดตีน
ตะกี้เห็ดปวกใหญ่ดอยอยู่ข้างกอไผ่เนี่ย
โอ้เห็ดปวกครับคุณ
เอาไปนี่
เห็ดปวกไก่น้อย
พวกฉันเจ็บไม่แต่ขี้ดิน
พูนป้าใจคือเจ็บงามเด้อ <laughs> เจ็บไม่ได้ฉีดิน
เขาเจ็บแต่ขี้ดินไม่ตัด
<laughs> ยายเก็บมายังงามนะป้า เครื่องกระตาเด้อ ได้หลายอยู่ครับ เอาค้นหาไปเรื่อยๆครับหาเห็ดปวก
มันเป็นปอง
เอาพอหอดน้องไม้ ได้ละน้องไม้
เพี่ยน้อไม่อ่ะ
โอ้มาหาเห็ดปวกกินหอดน้องไม้ น้องไม้โอ้น้องไม้ เอาทุกอย่าง ที่ขวางหน้าอันนี้ไปก้อนสินะ งวดหลังใครมาเอา ว่าได้ไปเก็บไก่แล้วครับ นี่ครับอยู่วัดนี่แหละ <laughs> นี่ครับเห็ดปวก ได้หลายเติบอยู่ครับเก็บแป๊บเดียว เอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ สวัสดีครับ